สวัสดีครับ ใน EP นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการปรับการแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าการใช้งานส่วนเสริมของ Cursor Locator นะครับ ก็คือมีเพื่อนๆนะครับ มีน้องๆ มีหลายๆคนนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าตัวเสียงเวลาที่เรามีการ Copy หรือมีการ Process ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งโปรแกรมต่างๆเนี่ย เวลาที่ก๊อปส่วนเสริมที่ผมแจกไปใช้แล้ว มันเสียงเปลี่ยนนะมันเสียง soft ขึ้น มันเสียงดีขึ้น ผมก็รู้สึกอย่างนั้นครับ เพราะว่ามันจะทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยไม่บาดหูมากนักนะครับ ก็เลยทำให้เราฟังแล้วสบายใจนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่าแล้วก็ใช้งานตัว Add-on หรือส่วนเสริมตัวนี้นะครับแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับได้ไปใช้งานกันนะครับ ได้ไปนำไปปรับใช้งานกันให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ซึ่งความหมายแล้วก็วิธีการตั้งค่าเนี่ยจริงๆแล้วมันดูเป็นตัวเลขแล้วก็ดูเหมือนจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าลองใช้ลองปรับดูแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์มากๆสำหรับใครที่ต้องการใช้งานส่วนเสริมของ Cursor Locator ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ในสไตล์ของตัวเองนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบซ้ำๆเดิมๆนะครับ ว่าเราลองไปดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่าวิธีการปรับค่าเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับ ไปที่ NVDA เมนูนะครับ NVDA N นะฮะ
NVDA menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Preferences submenu P.
มาที่ Preferences นะครับ
Settings S.
Enter ไปนะครับ แล้วก็ Enter ไปที่ Setting นะครับ
NVDA settings colon, general left paren, normal configuration right paren, dialog, categories colon, list, general 1 of 42.
เราจะเลื่อนลูกศรลงก็ได้นะครับ หรือว่ากดตัวอักษรตัวแรกก็ได้นะครับ มันก็จะกระโดดไปที่ชื่อส่วนเสริมนั้นๆนะครับ
C. Editing Profile Explorer Clock 36 Clip Speak 30 Bluetooth Application Dictionary Bluetooth Clip Speak Clock 30 Cursor Locator 35 of 42.
กระโดดข้ามนะครับ โอเคนะครับ ผมก็มาที่ Cursor Locator ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ทำให้เสียง process หรือว่าเสียงขั้นตอนการโหลดของ NVDA ของเราเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าตัวส่วนเสริมตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ให้เรามาที่ Cursor Locator หลังจากนั้นให้เราแท็บลงมาครับ
Cursor locator property page configure cursor locator. Line properties grouping. Report line length colon. Edit Alt plus L selected 80.
ตัวแรกนะครับที่มันบอกว่า report line length ตัวนี้นะครับ เราจะให้มันรายงานนะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ความยาวของการ process นะครับ ความยาวของการ process ให้เรานึกถึงนะครับว่าเวลาที่เราจะวัดอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะยึดตามไม้บรรทัดนะครับ มันจะนับตั้งแต่เซนติเมตรที่ 1 จนถึงเซนติเมตรที่ 30 นะครับ หรือว่านิ้วที่ 1 ถึงนิ้วที่ 12 มันจะ process ไปเรื่อยๆ จากเสียงต่ำที่สุดนะครับ ไปที่เสียงสูงที่สุด ตรงนี้นะครับมันถามว่าเราจะให้มันแจ้งเตือนเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของไม้บรรทัด ถ้าเราตั้งไว้ 80% เนี่ย มันก็จะรายงานประมาณ 80% นะครับ โดยเอาทั้งหมดเนี่ย สมมติว่าอันนี้ผมคาดการณ์นะครับ ก็คือมันจะเป็นความถี่ครับว่าในกรณีที่สมมุติว่าไม้บรรทัดเรามี 12 นิ้วนะครับ ไม้บรรทัดเรามี 12 นิ้ว มันก็จะรายงาน ถ้าสมมุติว่าเราตั้ง 12 100%เนี่ย มันจะรายงานตั้งแต่นิ้วที่ 1 จนถึงนิ้วที่ 12 เลยนะครับ แต่ถ้าเราตั้งที่ 80% เนี่ย มันก็เอา 12 ตั้ง แล้วก็เอา 80% หารนะครับ ซึ่งตัวนั้นนะครับก็จะเป็นช่องว่างเป็นระหว่างที่มันรายงานนะครับ ที่มันดังติด ติด ติดเนี่ยแหละครับ ถ้าใครตั้งเยอะนะครับ ใครตั้งเยอะ การรายงานของมันก็จะถี่ขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบหรอก เพราะว่ามันดังบ่อยมากนะครับ การตั้งต่ำๆนะครับ การตั้งน้อยนะครับ ก็นานๆทีก็จะรายงานนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่มันมีการ process เร็วๆเนี่ย เราอาจจะจับความละเอียดพวกนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปปรับดูนะครับ ตามลักษณะของการใช้งานแต่ละคน ถ้าเป็นผมผมก็อยู่ที่ 80% นะครับ น่าจะพอดีนะครับ แท็บลงมาครับ
Maximum number of beeps for start of line notification colon. Edit Alt plus X selected 0.
Maximum start beep the start of line นะครับ start of line ก็คือถ้าแปลง่ายๆ ก็คือในเรื่องของการตั้งให้มัน beep นะครับ เสียง beep เนี่ยขั้นต่ำที่สุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือเราจะเอา เริ่มต้นที่ beep เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์การ beep หรือว่ามีความยาวการ beep เนี่ยเท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมตั้งไว้ที่0นะครับ แนะนำตั้งไว้ที่0นะครับ ก็จะได้ทำงานได้ปกติหน่อยนะ ก็แท็บลงมานะครับ
Maximum number of beeps for end of line notification.
นี่ก็เหมือนกันครับ maximum beep นะครับ from the end of line ก็เหมือนกันนะครับ พอมันสุดแล้วเนี่ย ให้มัน beep เท่าไหร่นะครับ ให้มัน beep เท่าไหร่นะครับ beep ขั้นต่ำเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของความระยะห่างของการ beep นะครับ ระยะห่างก็สั้นยาวของการ beep นะครับ แท็บลงมาครับ
Sound for start of line grouping. Pitch of sound for start of line colon. Edit Alt plus P selected 400.
Sound beep start of line ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับ
Numlock on.
นะผมจะ ลองให้ฟังอีกทีหนึ่ง
Numlock off. Pitch of sound for start of line colon.
Pitch of sound start of line นะครับ Pitch of sound start of line ก็คือ เสียงสูงต่ำนะครับ เมื่อเราเริ่มต้นนะครับ เมื่อเริ่มต้น ให้มันเสียงต่ำขนาดไหน เวลาที่มีการ process มันจะเสียงมันจะต่ำไปหาสูงใช่ไหมครับ เสียงมันจะต่ำไปหาสูง ถ้าเราเพิ่มขึ้นก็คือ มันจะทำให้เสียงสูงมากขึ้นนะครับ เสียงสูงมากขึ้น ถ้าเราลดลงนะครับ ลดลงมันจะทำให้เสียงต่ำนะครับ ค่าเริ่มต้นมันอยู่ที่ 400 นะครับ ถ้าใครลดต่ำกว่า 400 เสียงมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นแล้วมันจะตามลักษณะการทำงานของมันก็คือ พอเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่ มันก็จะเริ่มต้นจากเสียงต่ำเท่านั้น แล้วก็ค่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้ที่ 400 นะครับ ก็เหมาะดีแล้วนะครับ แล้วแต่คนนะครับ ลองไปปรับใช้ดู
Length of sound for start of line colon. Edit Alt plus E selected 50.
Length of sound นะครับ from start of line นะครับ length of sound ก็คือ 50 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นมันตั้งไว้ที่ 50 นะครับ length of sound ก็คือเสียงสั้นยาวนะครับ ว่าให้มันบีบจะให้มันบีบเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันบีบอย่างเงี้ยเราก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราให้มันบีบอย่างเงี้ยก็คือเราจะต้องลดลง ตอนนี้มันตั้งไว้ที่ 50 นะครับ ก็ผมก็ตั้งไว้ที่ 50 นะครับ โอเคละ
Line properties grouping. Test sound for start of line button Alt plus T.
ตรงนี้นะครับ test sound from start of line เราอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเสียงต่ำขนาดไหน เราก็กด space bar ฟังดูนะครับ หรือ alternate T ก็ได้ที่มันบอกเมื่อกี้
Space. Pressed.
นะครับ ประมาณนี้ครับ มันจะเริ่มประมาณนี้
Space. Pressed.
นะครับ
Space. Pressed.
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเสียงที่เราตั้งเริ่มต้นเลยนะครับ แท็บลงมาครับ
Sound for end of line grouping. Pitch of sound for end of line colon. Edit Alt plus I selected 1000.
Pitch sound pitch sound นะครับ from the end of line ก็คือ
Pitch of sound for end of line colon.
pitch of sound the end of line ก็คือ ความสูงต่ำของเสียงเหมือนกันนะครับ เวลาที่มันถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เวลาที่เรา process เนี่ย อย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันจะ process ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้าย จุดเริ่มต้นเนี่ยจะเสียงทุ้มนะครับ จุดสุดท้ายเนี่ยให้มันเสียงแหลมขนาดไหนนะครับ เสียงแหลมขนาดไหน ถ้าเราตอนนี้มันตั้งอยู่ที่ 1,000 ถ้าเราตั้งขึ้นมากกว่า 1,000 ก็คือหมายความว่าเสียงมันจะแหลมขึ้นกว่านี้นะครับ ถ้าเราตั้งไว้ลงมาต่ำกว่า 1,000 แสดงว่าเสียงมันจะทุ้มลงมานะครับ ก็อันนี้ก็ลองไปดู
Length of sound for end of line colon.
Length of sound from the end of line ก็คือความยาวของเสียงนั่นเองครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 50 เหมือนกัน
Line properties grouping. Test sound for end of line button Alt plus O.
ตอนนี้นะครับ test sound the end of line ก็คือ alternate O นะครับ ตอนนี้ก็คือ เราสามารถที่จะ space bar ฟังได้ว่ามันเสียงสูงขนาดไหน
Space. Pressed.
นะครับ เห็นไหมครับ เสียงก็สูงขึ้นนะครับ แท็บลงมาครับ
OK button.
เสร็จแล้วก็มาเลือกที่โอเค พอเราตั้งค่าได้นะครับ เลือกโอเคไป
Space. Desktop.
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเซฟหน่อยนะครับ NVDA Control C เลยนะครับในการเซฟ
Configuration saved.
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าของเราก็จะมีผลนะครับนำไปใช้งานกับทุกโปรแกรมทุก process ได้เลยนะครับ ลองไปใช้งานดูนะครับ ถ้าหากว่ามีคำถามสงสัยตรงไหนก็แนะนำกันมานะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำความรู้เกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะเสนอแนะเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า EP นี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ